สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ครับผม วันนี้ก็อยู่ป่าอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพาพ่อใหญ่เข้าไปบ้านนะครับผม มาดูจากสถานการณ์น้ำแล้วก็ น่าจะยังไม่ลงนะครับ ก็วันนี้ก็มีเหตุการณ์อีกแล้วครับ งานเข้าอีกแล้วครับผม เมื่อคืนเราก็ได้ล่ามพ่อใหญ่ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม นี่คือร่องรอยของพ่อใหญ่ แล้วก็หลักของพ่อใหญ่เมื่อคืนนะครับแต่ตอนนี้หลักหายไปแล้ว ครับ ควานแจ็คก็เพิ่งมาถึง บริเวณนี้ก็ เป็นรอยหักต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ พาหลักหนีนะครับ พ่อใหญ่พาหลักหนี ก็คือหักหลักไปด้วยนะครับ ต้นไม้นี้ก็หัก โอ้แรงเยอะมากเลยนะพ่อใหญ่ แต่ดูจากรอยแล้วก็การตามร่องรอยน่าจะหลุดเมื่อเช้านะครับ หรือว่าเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับก่อนมาถึง นี่ก็หักหัก หักเสร็จปุ๊บก็จะเดินมาทางนี้นะครับ นี่คือร่องรอยนะครับของการ พาหลักหนีนะครับ แล้วก็มากินข้าว นี่ก็เป็นนาข้าวของ พ่อตาควานแจ็คเองนะครับ นี่คือร่องรอย การหลุดแล้วก็พาหลักมานะครับ เช็คเดินตรวจสอบดูนะครับ นี่ครับ รอยลงป่าข้าว นี่ก็เป็นนาข้าวของพ่อตานะครับผม ลากหลักมาปุ๊บ มากินข้าวตรงนี้แล้วก็ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวตามรอยกันไป ครับก็จะมาทางนี้ ขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ย ออกมานี่ คือ โซ่ไม่ได้อ่าหลุดหรือว่าขาดนะครับคือพ่อใหญ่นี่เอาหลักไปด้วยนะครับ ลากหลักไป เดี๋ยว ตามดูย้อนรอย ลากมาทางนี้ นี่ครับ มาอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่ นี่ต้นที่พ่อใหญ่ลากมาครับ แม่แม่ดูนะครับว่าแรงเยอะแค่ไหน นี่ครับผมนี่ มาทีแรกก่อนแจ็คก็ตกใจนะครับ ก็เลย ต้องรีบตามหาก่อนทีนี้ก็เลยได้มา เก็บคลิปว่า พ่อใหญ่พาหลักมายังไงครับ นี่ครับ นี่โซ่ก็ยังอยู่กับหลัก นี่ ดูสิครับผม แรงเยอะแค่ไหนพ่อใหญ่ ต้นไม้ทั้งต้นเลยนะครับ ถ้าบ้านเราก็เรียกต้นสะแบง
มา
ครับ
มาเป็นใบนะพี่เจ๊
ไป มาตรงนี้แล้วก็มาลงป่าข้าวอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งฝั่งข้าวตรงนี้ ก็เป็นของคนในหมู่บ้านก็ เป็นเครือญาติทางแม่ยายนะครับ เป็นของตางานะครับ นี่ แล้วก็มาจับได้อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ร่องรอยรอยที่สอง ของการพาหลักหนี นี่ครับ ดูจากการลากมาแล้วก็การกินแล้วน่าจะ หลุดไม่นานนะครับผม ถ้าหลุดตอนกลางคืนน่าจะไปไกลกว่านี้ เอากินบริเวณรอบๆนี่ก็น่าจะไปบอก เจ้าของเขาก่อน เดี๋ยวพาเข้าไปถึงบ้านก็มาเจอตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้น้องภูมิขึ้นไว้ก่อน
สวัสดีครับ
ถ้าพ่อใหญ่ทำผิดตัวหรือว่ารู้สึกผิดพ่อใหญ่จะไม่ให้ขี่นะครับ ไม่ขึ้นเพราะว่า พ่อใหญ่จะหนีเราก็ต้อง ตามช้างให้เจอก่อน แล้วค่อยไปถ่ายคลิปหรือว่าบรรยากาศ เหตุการณ์ ที่หลุดมานะครับ วันนี้เราจะพาพ่อใหญ่เข้าบ้านนะครับ เพราะว่า ดูเหตุการณ์แล้วน้ำไม่น่าจะลดง่ายนะผมเนาะ น่าจะยังไม่ลดก่อน นี่ก็หนีมาเที่ยวตรงนี้ พ่อใหญ่ของเราโอ้ หลักก็ใหญ่โตนะครับไม่ใช่หลักเล็กๆเนาะ
อ๋อ
ยังพาหลุดมาได้
ก็ว่าอยู่วันนี้คือมีแรงเนาะ
อันนี้แรงเยอะมาก คึกมากเลยพ่อใหญ่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะแกะโซ่แล้วก็พาโซ่ขึ้นรถซาเล้งแล้วก็จะพาพ่อใหญ่เข้าบ้านกันนะครับผมเจอกันตอนถึงบ้านครับผม ไป เอาโซ่ขึ้นรถซาเล้งแล้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พ่อใหญ่หนักคอนะครับผม เพราะว่าเดินทางก็ค่อนข้างไกลเนาะ นี่ครับโซ่ มีผลไม้ป่าด้วยนะครับ บักปีพ่วนด้วย เดินทางไปก็จะไปอาบน้ำก่อนนะครับก่อนถึงบ้าน น้ำก็มา หลักก็หักโอ้ พ่อใหญ่เอ้ยไป ไปเลยเดี๋ยวพูดลงน้ำก่อนเด้อ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสระน้ำแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะอาบน้ำให้พ่อใหญ่ ขัดเนื้อขัดตัวสักนิดนะครับผมดูจากน้ำนะครับ ตอนที่เรามาวันแรกๆน้ำยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ นี่น้ำเยอะมากนะครับ ก็เป็นสระน้ำที่เราเคยลงทุกวันนะครับลงประจำ เวลามาป่าแล้วก็เวลาเข้าบ้านนะครับ นี่ก็แปรงมาด้วยนะครับขัดเนื้อขัดตัวนะครับ ให้สะอาดสะอาดให้หล่อๆสักนิดนะครับ ค่อยเดินทางกันต่อ กว่าจะถึงบ้านก็อีกนานนะครับก็จะไปอาบอีกทีนึงนะครับใกล้ถึงบ้าน ผมจะตักสาดเอาอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นว่าอาบน้ำทั้งหมดก็สองรอบ กว่าจะถึงบ้านนะครับเพราะว่าร้อนนะครับผม ไปขอเวลาอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวสักนิดนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ แช่น้ำให้เย็นๆตัวก่อน ไปเสร็จแล้วครับผม อาบน้ำขัดตัวถูงาขัดงาเสริมหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางกันต่อเลย ไปปุ้ม โยนแปลงลงมาเลย ไป ใช้เวลาอีก เกือบหนึ่งชั่วโมง ลุยกันเลยครับผมเจอกันตอนถึงบ้านครับ ถึงบ้านแล้วครับ หลังจากที่เดินทางมานานนับชั่วโมงนะครับผม ก็นานอยู่พอสมควรวันนี้ก็อากาศร้อนด้วยนะครับเราก็อาบน้ำสองรอบ รอบแรกก็คือ อาบที่ป่านะครับตรงสระน้ำใหญ่รอบที่สองก็มาตัก อาบให้หรือว่าสาดน้ำให้นะครับนี่ก็เปียกยัง ยังเปียกอยู่นะครับ ก็วันนี้ร้อนมากรู้สึกว่าร้อนจริงๆว่าเราไปเอาสายด้วยนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์อีกแล้ววันนี้ ก็หลุดนะครับ ต้นไม้หัก ไปลงป่าข้าวเขาเดี๋ยวก็ต้องไปบอกเจ้าของเขาครับ นี่ก็เป็นหญ้าที่ไปตัดเตรียมมาไว้เมื่อเช้านะครับผม ก็ รอดูเหตุการณ์สถานน้ำสถานการณ์น้ำก่อน ว่าจะลดลงไหมหรือยังไงนะครับค่อยไปเที่ยวป่าต่อ หรือจะอยู่บ้านอีกกี่วันก็ต้องรอรอดูก่อนนะครับ รอติดตามรับชมนะครับขอบคุณนะครับผมทุกๆกำลังใจทุกการติดตามนะครับ ขอไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ